กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้พอเที่ยงกะ พาสายฝนมาหาป้าวีเนาะครับผมเนาะบ่สั่นก็บ่เจอกันเพิ่นมีแต่ไปขายของครับผม มื้อนี้พอดีฝนตกเบิดมื้อตั้งแต่เมื่อคืนนี่มันเพิ่นก็เลยได้อยู่ เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เศร้าอยู่ครับฝนก็ได้ มาติดตามตัวเลขกับป้าวีครับงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นก็ฝันแม่นเด้ท่านผู้ชม ฝันว่าเขาให้เงินมา สองพัน มีผู้เฒ่าคนหนึ่งแล้วก็มีคนอายุซ้ำกันกับป้าวีอีกผู้หนึ่ง แต่ว่าผู้เฒ่านั้นแบ่งให้ป้าวีกับ คนอายุซ้ำกันนั่นผู้ละห้าร้อยเพิ่นว่าเพิ่นเอาผู้เดียวพันหนึ่ง จังซี่นะครับผม ก็เลยว่าเงินห้าร้อยพันบ่ได้แปลเป็นศูนย์ศูนย์ให้พี่ให้น้องพันแปลเป็นห้าสิบ ป้าวีเพิ่นก็อยากว่าศูนย์ศูนย์อยู่แต่พอเที่ยงว่า มันสิเป็นศูนย์ศูนย์ได้อยู่บ่แต่ว่าเป็นได้อยู่แต่มันก็เป็นยาก เนาะก็ถือว่าป้าวีเป็นคนฝันแม่นอยู่ครับผมมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเอาไปฝากพี่ตอนน้องอีกครั้งหนึ่ง ฝันว่าจังไดกับป้าวี
โอ้ยฝันว่าเด็กน้อย เด็กน้อยเราย่างมาแล้วว่าซั่นแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า อันซื้อเอาแน่เลขนั่นเลขตัวใดว่าซั่น อันสี่หนึ่งหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าสี่หนึ่งหนึ่งบัดนี้บัดย่างกายไปย่างกายไปบัดกลับขึ้นมาบัดนี้กลับขึ้นมาเอาอันแม่อันยืนเฮียงกันสองคนนี่จะว่าเป็นเลขอีหยัง
เล็กน้อยนั่น
แม่นเด็กน้อยนั่น
เล็กน้อยผู้ใดล่ะลูกหลานอยู่นี่บ่
ก็บ่แม่นลูกหลานดอกผู้อื่น
เป็นผู้อื่น
แม่นเป็นผู้อื่น
แต่หันเป็นมิตรเล็กน้อย
มีแต่เด็กน้อยผู้ชายยืนเฮียงกันเจ้าว่าเลขตัวใดนี่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้ยายก็เลยว่าเอาบ่แม่นหนึ่งหนึ่งบ่ลูกว่าซั่นอันคันหนึ่งหนึ่งก็ซื้อเอาเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
หมอเล็กน้อยนี่มันเบา
แม่น
อ๋อ
หมอเด็กน้อยย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาบัดนี้ก็ย่างมาอันซื้อแล้วบ่เลขนั่นซื้อเลขตัวใด ก็ยังว่าสี่หนึ่งหนึ่งนั่นเด้ ก็สิบ่ซื้อซะบ่เจ้านั่น
โอ้
ก็เลยว่า
สี่หนึ่งหนึ่ง
แม่น สี่หนึ่งหนึ่งมันย่างกลับมาอีกย่างวนไปวนมาน่ะก็มาบอกเลขตัวเก่านั่นล่ะ
บอกแต่สี่หนึ่งหนึ่งคำเดียวนั่นละ
แม่นสี่หนึ่งหนึ่งคำเดียวนั่นล่ะ
อืม
มันแม่นเด็กน้อยเด็กน้อยก็เด็กน้อยผู้ชาย
อ๋อ อันฝันว่าจังไหนอีกบ่นี่
ก็ฝันว่านั่นก็ว่าผู้ผู้เฒ่านี่ละ ผู้เฒ่ามาเอาว่าซั่น
คนละมือบ่
บ่มือเดียวกันนั่นล่ะ
อ้าว
อันมือเดียวกันเลยว่าอันเอาเจ้าเห็นหลานข่อยบ่ว่าซั่นมานี่สองคนว่าซั่นเพิ่นว่า
โหเพิ่นนำหาหลานยายนี่
เออเออเพิ่นนำหาหลาน
โอ้
เจ้าเห็นหลานข่อยบ่ว่าซั่นเพิ่นว่ามาอยู่แล้วว่าซั่นก็มาบอกเลขข่อยนี่ล่ะว่าซั่นข่อยนั่งอยู่นี่มาบอกเลขข่อยเลขตัวใดล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
อันเป็นตาข่อยซื้อนำอยู่บ่ว่าซั่นเอาซื้อก็ซื้อตื้อละยายก็เลยว่า
โอ้
เลขอันสี่หนึ่งหนึ่งว่าซั่น
สี่หนึ่งหนึ่ง
แม่นข่อยก็สิซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้พอเราว่าเออข่อยได้เลขแล้วข่อยก็เมียก่อนเด้อแล้วว่า
โอ
อันที่ไสล่ะบ้านเจ้าอยู่ไสล่ะพูนอยู่บ่ไกลนึงว่าซั่นเพิ่นว่าโดด
้
เขาคือยังเขาอันป่าเขาดงไปจังซั่น มาถามหาหลานแล้วนั่น
มาถามหาหลานแล้วผัดหนีไปได้เรียกผัดหนีไปเลยบ่บ่ถามหาหลานต่อเลย
บ่บ่ถามหาหลานต่อเลย เอ้า อั่น ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะยาย เพิ่นว่าเจ้าก็คือจั่งบ่ปิ้นหลัง อั่น ปิ้นหน้ามาหาข้อยแหน่ เจ้าได้เลขเจ้าคือจั่งหนีไวไวว่าซั้น
โอ้บ่เห็นหน้าเราบ่
บ่ บ่เห็นหน้า
โอ้ยายนี่บ่เห็นหน้าเลย
เออ บ่เห็นหน้า แต่ว่าหั้นมาถามหาห้ลาน
โอ
มาถามหาหลานแล้วว่า อั่น หลานมาบอกเลขข้อย จักเขาไปทางใดแม่ว่าซั้น อั่น ข้อยก็มาถามหาหลานข้อยเดะล่ะ อั่น ยายว่าซั้นเพิ่นว่า มาถามหาหลานโลดว่า
อ๋อ
โอ๊ย อั่น หลานข้อยบอกเลขตัวใดล่ะว่าซั้น โอ้ ก็สี่หนึ่งหนึ่งนั่นแหละว่าซั้น
สี่หนึ่งหนึ่งตัดเลนก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งจังซี่หรือว่าหนึ่งสี่หนึ่งจังซี่ก็ได้ได้ครับผมท่านผู้ชมหนึ่งสี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งสี่จังซี่ก็ได้หมุนเอา
แต่ว่าเพิ่นก็มาย้ำเดะ ย้ำดู๋ดู๋เดะ
อ๋อ
บัดนี้พอยายนั่นได้เลขแล้วก็เลาก็ไปไวไวไว แต่ว่าหั้นบ่เห็นหน้า
บ่ได้หลานเมื่อแต่ว่าได้แต่เลขเมื่อ
ได้แต่เลขเมียบ่เห็น อั่น บ่เห็นหลานว่าซั้น ข้อยเมียก่อนเด้อว่าซั้น ข้อยได้เลขแล้วว่าซั้น
ได้เลขแล้วบ่ถามฮอดหลานบัดนี้โอ
บ่ ข้อยสิไปซื้อ้เลขว่าซั้นเพิ่นว่า
ย ห่วยหนูแต่จะมาให้บ่แม่นตัวนี้ยังมาเอาน้ำหมู่อยู่ตัวนี้
ข้อยก็ได้เลขแล้วข้อยก็สิเมียก่อนเด้อยายเพิ่นว่า เออ เมียก็เมียเท่านั้นตั่วว่าซั้น ข้อยสิไปซื้อพู้นล่ะเลขก็ดายว่าซั้นเพิ่นว่า
เอาคือจังว่าลงไปทงหน้าไปหยังเกาะ
ลงไปทุ่งนาก็ลงไปนานั่นล่ะ บัดนี้ก็ไปนั่ง ไปนั่งเซาเมื่อยอยู่ บัดนี้ก็คือจั่งมานอนยามคืนก็ฝันเห็นผู้เฒ่า ฝันเห็นผู้เฒ่าเลา เลาว่า อั่น โอ๊ย เพิ่นว่า เจ้าก็ไปจับปลาได้หลายเนาะยายว่าซั้น เออ ได้หลายอยู่ว่าซั้น ไปจับปลาได้บักหลายหนึ่ง อั่น เจ้าบ่ขายแหน่บ่ บ่ ข้อยบ่ขายดอก ข้อยสิไปเอาสู่ลูกสู่หลานข้อยกิน ข้อยบ่ขายดอก ลูกหลานข้อยมันหลาย โอ๊ย ปลาบักหลายก็จั่งบ่ขายให้น้อว่าซั้น ยายผู้นั้นว่า
ปลาอีหยังปะวี่
เป็นปลาข่อปลาดุกนี่แหล้ว
โอ้ปลาคือปลาหน้าเฮานี่ละ
แม่นคือจั่งปลานา
พวกปลาเข็งปลาคอจังซี่ละ
เออ ปลาเข็งปลาข่อนี่ล่ะ
อ๋อ อืม
บัดนี้ก็เลยว่า อั่น ย่างลงไปอีกบัดนี้ ย่างลงไปอีกก็ไป พอดีไปพ้อกบบัดนี้
ห่วยมีแต่แนวได้ตัวนี้มีแต่แนวได้ตัวนี้
จับกบเออ จับกบใส่ข้องเต็มข้อง
โอ้
อั่น ยายนั่นเพิ่นว่า โอ๊ย เจ้าไปจับไสล่ะกบ โอ๊ย ข้อยก็จับอยู่หั้นแหล้วว่าซั้น บัดเที่ยข้อยย่างลงไปข้อยคือบ่เห็นว่าซั้น เจ้าลงไปเจ้าคือจั่งจับเอาจับเอาแต่กบนะว่าซั้น
อืม
จนเต็มกระบุงกะต่าเจ้าจน เจ้าสิไปไสบัดนี้ โอ้ ข้อยก็สิขึ้นเมียตั่ว ข้อยว่าข้อยได้กบก็ได้ปลาข้อยก็ได้ว่า
เออ
ก็สิขึ้นมาเท่านั้นตั่วก็เลยว่า
อืมเป็นจั่งใดต่อบัดนี้
เทยต่อก็ขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนั่นแหล้ว ก็พี่น้องก็มากินต้มกบต้มเขียด ต้มปูต้มปลาเต็มเรือนอยู่ มากินนำแตกทืดทืดว่าซั้น
อืม
โอ๊ย ยายคือจั่งได้ตั้งแต่กบแต่ปลามาแท้ ได้ตั่วข้อยไปลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาข้อยก็ไปจับปูจับปลามาน่ะ ก็เลยว่า
อืมสิแปลอยู่บ่ปลานี่ปลากับกบนี่แปลอยู่บ่
กบก็แปด
กบกับแปด
แม่น
กบเองสิแปดกบเขาก็มีแต่เก้า เอาก็แล้วแต่ผู้สิแปลได้ล่ะ
บ่ บ่แล้วกบก็แปด
เออปะวี่ว่าแปลว่าแปดเอา
เออ เออ ก็สิบ่แปดเก้า
แน่มันก็คือกันนั่นล่ะปลาแปดกบเก้าที่แนวนั้นแปดเก้าโอ้
เออ
สี่หนึ่งหนึ่ง ก็แปดเก้าโอ้ก็เป็นเลขสามตัวชุดหนึ่งสองตัวชุดหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ฝันได้เลขสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็ถือว่าว่าฝันอีกมือหนึ่งกับฝันดีเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะได้ไปจับปูจับปลาจับกบได้เต็มหนึ่งหมู่พวกพี่น้องก็มากินต้มปลาต้มกบกันอยู่เฮือนเต็มมาเนี่ย บ้านเลขที่มันออกไปแล้วล่ะ <laughs> สองสามหก สองสามหกนี่ใส่เบิ้งเพื่อท่านผู้ชมถามว่าเอาคนมากินต้มปลาเต็มหนึ่งคือบ่อยเบิ้งว่าเด็กที่นี่ สองสามหกมันออกไปได้เรียกงวดหนึ่งหัน ตัดเลนมันก็ออกสองหกหกสองเนาะครับผมเนาะ นี่ โอ้ส่วนตัวปะพี่นี่ถ้าถ้าแปะปลากับกบนี่เป็นเป็นเก้าแปดแปดเก้าบ่
แม่น
แต่ว่าสี่หนึ่งหนึ่งกับมันเขาก็บอกตรงๆอยู่แล้วเนาะ
แม่นเขาบอกตรงๆอยู่แล้ว เด็กน้อยบอกบอกแล้วก็ย่างกลับไปกลับมาก็เที่ยวแต่มาบอกตั้งแต่เลข
อืม เออเอา ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะปะวี่นี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่ครับท่านผู้ชม บอกตามตรง โอ้ก็บอก
งวดว่าหันงวดว่าหันก็บ่เอางวดว่าหันก็ได้ งวดว่าหันได้ทั้งล่างได้ทั้งบนได้ทำบ่ได้เอา
มันศูนย์ศูนย์นี่แล้วก็บ่ได้เอาแล้วเนาะแต่เพิ่นก็บอกอยู่บ้านเลขที่สองสามหกนี่แหละถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เบิ่งแล้วตัดเลนงวดที่ผ่านมาถือแน่นอนเพราะว่ามันก็ออกหกสองสองหกแต่ว่าพอเที่ยงก็มั่นใจว่าคนบ่ซื้อคือเก่าหกสองมันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวถ่ายเบิ่งตัวเลขครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของปาวี่ประจำของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะครับผมเนาะ สี่หนึ่งหนึ่งพอเที่ยงมั่นใจว่าต้องมีผีเด็กน้อยกุมารทองมาบอกเนาะยืนเฮี้ยงกันแล้วก็บอกว่าท้ายเบิ้งย่ายว่าเป็นเลขตัวใด แต่ว่าย่ายวี่ท้ายบ่ออกแต่ว่าเขาเล็กน้อยก็บอกอยู่แล้วตรงๆเลยว่าสี่หนึ่งหนึ่ง เก้าแปดนี่ได้มาแต่ใส่เก้าแปดเพราะว่าปะวี่ว่าลงไปทงหน้าได้ทั้งกบได้ทั้งปลาเต้มาเนี่ยครับผมก็เลยตีให้เป็นเก้าแปดแปดเก้าเนาะพิจารณาเองครับผมสี่หนึ่งหนึ่งก็ตัดเลนเอาหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือว่า อ่ะมันก็แสดงแต่เนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็หนึ่งหนึ่งส่วนตัวเนาะอ่ะครับผมท่านใดที่มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับโชคดีกับตัวเลขของปวีสามตัวตรงๆสองตัวจังๆได้มีเงินกันใส่สุผู้สุคนของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้สุดท้ายนี่พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพระเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างขอบคุณหลายๆครับปวีขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคลนิยมกันมาแต่โบราณแล้วคนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองก็บอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตาก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตาในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหล
เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา